เช้าครับ ไปกู้เบ็ดครับวันนี้ โอ้อากาศตอนเช้า ไม่น่าตื่นเลย หนาวมาก โอ้ย อากาศกำลังหนาวเลยครับ โอ้ เดี๋ยว กินกาแฟสักแก้วก่อนครับ นู่น เสียงบึ้มบึ้มนั่นคือ พ่อผมไล่กระรอก เดี๋ยวกินกาแฟก่อนครับแล้วค่อยลง ชงกาแฟก่อนครับ อากาศมันหนาว ขอกาแฟร้อนๆสักแก้วก่อนครับ ขอนั่งทำใจสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้องขับมอไซค์ลงไปข้างล่าง อากาศแบบนี้ขับมอไซค์ <laughs> แทบจะไม่อยากลงเลยครับ ทรมานจริงๆ น้ำเดือด พร้อมชงแล้วครับ ปุดปุดปุดเลย พร้อมลุยครับ สวิงพร้อม เผื่อได้ ใส่สวิงไว้ เพราะไม่งั้นเคยได้แล้ววางไว้ริมฝั่ง หันมามันเลื้อยลงน้ำไปแล้ว ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมของ ลงข้างล่างครับ ชังปลากับ ถุง ไปครับ ลืมเก็บกุญแจรถ ไปครับลุย เช้าเช้า อากาศกำลังเย็นครับ น้ำก็เย็น ไม่อยากลงน้ำเลยครับตอนนี้ ถ้าสมมุติว่าปลาติดเบ็ด แล้วพาเข้าไปใต้หินอย่างเงี้ยเราต้องลงไปดึงเนี่ย สุดยอด หนาวจริงๆ ลงน้ำครับ เดินง่ายหน่อย ข้างบนมัน บางจุดมันรกครับ เดินยาก ลงในน้ำดีกว่า อากาศเย็นหน่อยแต่ก็ เดินสบาย นี่ครับปลาเล็กๆว่ายกันเพียบเลยครับ คือเมื่อวานนะทอดแหนี่ยากมากทุกคนครับเป็นฝูงเลย พอจะเอาจริงๆทอดแหไม่ติดมัน มันหนีได้ น่าจะเป็นที่แหครับเพราะว่าแหผมใช้เป็นแหเชือก มันจะจมน้ำช้ากว่าแหเอ็นถ้าเป็นแหเอ็นเนี่ยมันจะ จมไว ปลาจะติดง่าย เอาละครับถึงแล้วครับจุดแรกของเราอยู่ในแอ่งนี้ มีอยู่3อัน ค่อยๆต้องค่อยๆเดินครับ หินมันลื่น ลุยน้ำมารองเท้าเปียกๆพอขึ้นหินนี่ จะหัวทิ่มหลายรอบแล้วครับ อันแรกครับ เอ้ามีตัวครับ ของดีด้วย โอ้ ไม่รู้มายังไง ปลาบูครับ <laughs> ซึ่งบนนี้ไม่น่ามีปลาบูแน่นอน ชาวบ้านน่าจะเอาขึ้นมากินนะครับแล้วก็ทำเอาขึ้นมาเลี้ยงเอาขึ้นมากินนะครับแล้วก็ทำหลุดลงมาในคลอง โอ้ตัวสวยเลยครับ <laughs> ฟุกจริงๆครับรอบนี้ได้ของแปลก ปลาบู เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ปลาบูครับ นี่ครับ กลืนเข้าไปมิดเลย โอ้ตัวนี้ตัวสวยเลยครับ <laughs> เยอะ วันนี้ได้นึ่งแน่นอน ตรงนี้ต้องนึ่งซีอิ๊ว ไม่ก็ต้มยำ ฟุกสุดๆครับวันนี้ <laughs> ไม่คิดเลยว่าบนนี้จะมีปลาบู่ นี่เบ็ดแรกนะครับ แล้วยังมีอีก7อัน เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ เปิดเกมด้วยตัวแรก สวยเลยครับปลาบู่ ไม่คิดมาก่อนเลยครับว่ามันจะมีในนี้ด้วยโอ้โห แค่ปลาช่อนเนี่ยผมก็ งงแล้วนะ เพราะปกติบนต้นน้ำพวกนี้มันไม่น่าจะมีปลาพวกนี้ได้ คงเป็นของชาวบ้านแหละครับ เอาขึ้นมากินเอาขึ้นมาเลี้ยงพอฝนตกแล้วก็ไหลหลุดออกมา ดูกันต่อครับ แอ่งนี้มีอีก2คัน ที่ต้นไม้นี้อันหนึ่งแล้วก็ข้างในหินนู้นอันหนึ่ง อันที่2ครับ เบ็ดผูกไว้นี่สายย่อนหย่อน แบบนี้ ไม่มีตัวครับ เหยื่อหมด แต่ไม่ได้ปลา เดี๋ยวแกะเบ็ดกลับกันครับ ใน ผาหินนี่มี1อันครับ ผมผูกกับ ลำไม้ไผ่ไว้ โหในนี้น่ากลัว ผูกกับลำไม้ไผ่นี้ไว้ แต่มันดูนิ่งๆ เหมือนจะไม่มีตัว แต่ตรงนี้น่ามีมากเลยนะครับเนี่ย ใต้หินนี่ ไม่มีครับ เหยื่อหมด ไปดูกันต่อ เข้ากันต่อครับ ข้างในมีอีก กี่อันนะให้5อัน เก็บมาแล้ว3ได้มัน1ยังไม่เจอตูหนาหรือสะแงะที่เราตามหา แต่ดันได้ของแปลกมาแทน ของดีซะด้วย อร่อยเลยครับตัวนี้ ที่โขดหิน ตรงโน้นมี1อันครับ แต่รู้สึกว่าเหมือนน้ำมันขุ่นขึ้นนะครับเนี่ย เมื่อวานมันยังเดินมองพื้นชัดกว่านี้ แต่สายย่อนๆครับเห็นละ น่าจะแห้วอีก1อัน เนี่ย โอ้เดินลำบาก ลื่นครับ ไม่มีตัวครับอันนี้ เหยื่อหมด น่าจะเป็นพวกกุ้งกับปูครับมากิน ถ้าตูหนากินมันจะต้องบิดสายเป็นเกลียวแล้วครับถ้ามันติดเบ็ด ไปกันต่อครับ ข้างหน้า น้ำตกอันนี้มี1อัน แต่ต้องค่อยๆเดินไปก่อนครับ นี่ขนาดใส่ แว่นเลนส์โพลาไรซ์แล้วนะครับ ก็ยังเดินลำบาก ถ้ามองตาเปล่านี่คือมองไม่เห็นพื้นเลยครับ เหยียบโดนหินก็ลื่น ล้มกล้องตกน้ำอีก ค่อยๆคำ แห้วครับ เก็บมาครึ่งหนึ่งแล้วครับ ยังไม่เจอตูหนา ไปรอลุ้นกันข้างใน 4 อันสุดท้าย หวังว่าจะได้สักตัว อุตส่าห์ลงมาตั้งไกล เสี่ยงตายทนหนาวลงมาได้ ที่ปลายกิ่งไผ่มีอันหนึ่งครับ แต่ดูปลายนิ่งๆเหลือเกิน ไม่ขยับเลย สงสัยจะแห้ว ไม่มีตัวครับอันนี้ ไปต่อครับ เบ็ด2อันสุดท้ายครับ จะได้ตัวไหม ตรงนี้1อัน โอ้ ติดครับ ไม่รู้ติด ปลาพาเข้าไปหรือว่า มันไหลเข้าไปติดหิน อ๋อ ออกมาแล้วครับ ติดหินครับ นี่ เกี่ยวรองเท้ามาเลย1อัน แห้วครับอันนี้ เหลืออีก1อันตรงนู้น อันสุดท้ายครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้องปีน ผาเข้าไปผาหิน มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง หาที่วางกล้องก่อน อันสุดท้ายครับ โอ้ ติดครับ ไม่รู้ปลาพาเข้าไปหรือว่า ปู เอ้า มีตัวครับ โอ้โห มันพันนี่อยู่ พันกิ่งไม้ครับ โอ้โห มาแล้วครับโอ้โห สะแงะที่ตามหาโอ้ดิ้น โอ้ย สำเร็จครับ ดูครับนี่ ไซส์กำลังสวยเลยครับ ไซส์กำลังน่ากินครับตัวนี้ โอ้ สำเร็จครับเบ็ดสุดท้ายพอดีเลย1ตัว เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ นี่ครับ สะแงะหรือตูหนาที่เราตามหา ตัวขนาดข้อมือครับ กำลังสวยเลย สำเร็จครับวันนี้เบ็ด8อัน ได้ตูหนาแล้วก็ได้ปลาบู่ด้วย หมายนี้ใช้ได้ครับ ตรงหน้าผาหิน โอ้แต่กว่าจะปีนเข้ามาได้ ทุลักทุเลมาก นี่ครับ มันอยู่ เหมือนอยู่ปากถ้ำครับ เสียวๆเหมือนกัน เดี๋ยวขึ้นฝั่งกันครับ สำเร็จแล้วครับวันนี้ ไอ้ ตูหนาหรือสะแงะครับ1ตัว ไซส์กำลังสวยเลยครับ เย็นนี้ได้ผัดเผ็ดครับ ไซส์นี้กำลังอร่อย เดี๋ยวเอาขึ้นบ้านกันครับ ดูตัวมาชัดๆครับ กับหมาย ลำธาร สำเร็จครับวันนี้ สรุปผลวันนี้ครับเบ็ด8อัน ได้มา2ตัวครับ ตูหนา1หรือสะแงะแล้วก็ปลาบู่ผิดคิวมา ไอตัวนี้ ของดีเลยครับ โอ้รอบนี้ถือว่า สำเร็จแบบแปลกๆด้วย ปกติก็จะมีแค่ตูหนากับปลาพวงครับที่มากินเบ็ดบางทีก็มีปลาดุกมาบ้าง แต่รอบนี้กลายเป็นปลาบู่ นี่ครับนี่ครับ จะไปละจะลงน้ำละ ใจเย็นพวก รอบนี้ได้ปลาบู่มาด้วย ตัวนี้เจอนึ่งแน่นอน แล้วก็ผัดเผ็ดปลาตูหนา เดี๋ยวขึ้นบ้านครับทำกับข้าวต่อ วันนี้ได้เมนูเด็ดแล้ว เดี๋ยวขึ้นบ้านต่อครับทำกับข้าววันนี้ได้เมนูเด็ดแล้วครับ2เมนูแน่ๆ ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วกับผัดเผ็ดตูหนา เดี๋ยวไปรอดูกันครับ ใส่กระชังครับเข้า safe zone กันเลื้อยหนีลงน้ำ ได้เดินได้สะดวกสะดวกหน่อย เรียบร้อยแล้วครับ เมนูแรก ผัดเผ็ดปลาตูหนาหรือปลาสะแงะ เนื้อแน่นๆขาวๆเลยครับ เดี๋ยวเย็นนี้ จะมีปลาบู่นึ่งซีอิ๊ว เมนูต่อไปครับของเย็นนี้ ผัดฉ่าปลาตูหนาครับ หรือว่าปลาสะแงะ หั่นท่อนมาครับ เนื้อขาวมาก เนื้อแน่นมากครับ หนึบๆเลย ผัดฉ่าเครื่องแกงจัดๆเผ็ดๆครับ เมนูนี้สุดยอดครับสำหรับปลาตูหนานะ อีกหนึ่งเมนูครับ เย็นนี้ ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วครับ เนื้อขาวๆเลยครับตัวนี้ เด็ดมาก ตัวนี้เป็นปลาบู่น้ำตก เนื้อน่าจะแน่น เนื้อน่าจะดีกว่าปลาบู่น้ำนิ่ง เดี๋ยวต้องลองเทสกันครับ เด็ดเลยครับเมนูนี้